ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ผู้ว่าสระแก้วสวนเดือดค่ะ จี้นายกยกเลิกสัมพันธ์ เจ็ดสิบห้า ปีไทยเขมร เลิกช่วยเหลือแบบให้เปล่าทุกกรณี ผู้ว่าสระแก้วเดือดจัดค่ะ จี้นายกตัดสัมพันธ์ เจ็ดสิบห้า ปีไทยเขมร เลิกช่วยเหลือแบบให้เปล่าทุกกรณี งบกลางสร้างสะพานก็เลิกให้หมด วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกแปด ค่ะ ทางด้านของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ออกเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจแขวงท่าแร้ง เขตบางเขนกรุงเทพไปยังจุดจอดฮอรอสิบสองพันสามรออค่ายสุรสิงหนาถ ตำบลอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว จากนั้นก็เดินทางต่อด้วยรถยนต์โตโยต้าอาร์พาร์สีดำทะเบียนกทแปดแปดแปด กรุงเทพมหานคร เพื่อตรวจราชการจังหวัดสระแก้ว แรกค่ะ เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีที่ห้องประชุมโรงเรียนอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายกเป็นประธานการประชุมหารือผลกระทบจากมาตรการจำกัดการเข้าออกจุดผ่านแดนไทยกัมพูชา โดยมีพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม พลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่หนึ่ง นายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ตัวแทนเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยผู้ว่าสระแก้วก็กล่าวรายงานและมีเสนอในที่ประชุมนะคะว่าได้รับข้อเสนอจากตัวแทนเกษตรกรจังหวัดในแต่ละปี มีการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาช่องทางสระแก้วปีละ หนึ่งหมื่น ล้านบาท จึงเสนอให้ทบทวนโควต้านำเข้า เพื่อให้มันสำปะหลังของไทยได้รับการรับซื้อมากยิ่งขึ้น รวมถึงขอให้ยกเลิกการยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านแดนคนละ หนึ่งพัน บาทในช่วงสงกรานต์ เพราะสงกรานต์ที่ผ่านมาเงินยกเว้นดังกล่าวมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท หากเราเลิกยกเว้นก็จะมีเงินเข้ามาพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ยังชะลอหรือให้ยกเลิกกิจกรรมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา เจ็ดสิบห้า ปีออกไปโดยไม่มีกำหนดค่ะ ขณะเดียวกันที่จังหวัดสระแก้วนะคะ เห็นควรระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่าในทุกกรณี ยกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม รวมไปถึงให้พิจารณาทบทวนโครงการก่อสร้างสะพานโป่งน้ำร้อนที่ใช้งบกลางในการก่อสร้างสะพาน เนื่องจากสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาหนองเอียน สตึงบท ซึ่งอยู่บริเวณตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศที่ก่อนหน้านี้มีการก่อสร้างให้ จึงจำเป็นต้องมีการพิจารณาทบทวนหลายๆเรื่อง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับนายกและก็รัฐบาลและกระทรวงในการพิจารณาค่ะ ทั้งนี้ที่ทำให้หลายๆคนต่างพากันงงเข้าไปใหญ่ค่ะ แล้วก็แชร์กันอย่างมากเลยในโลกโซเชียลนะคะ นั่นก็คือจังหวะที่นายกรัฐมนตรีค่ะ ได้ให้ผู้ว่าช่วยอธิบายเรื่องพาสปอร์ตและ border pass โดยถามว่าไม่ใช่ boarding pass ใช่ไหม
ท่านผู้ว่าขออนุญาต
กิจกรรมครับ
โทษโทษทีค่ะ ท่านผู้ว่าช่วยอธิบายเรื่องของเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟังในห้องในพาสปอร์ตกับเรื่องของ border ค่ะ
ครับ
จะได้เผื่อสื่อมวลชนฟังด้วยเลย สั้นๆก็ได้ค่ะ เอาขอสั้นๆเรื่องนี้
ครับ เรื่องของความแตกต่างระหว่างพาสปอร์ตกับ border pass นะครับก็คือพาสปอร์ตเราเป็นที่รู้จักกันเป็นการทั่วไปอยู่แล้ว
คือคือ border เนาะไม่ใช่ boarding pass border นะ
ครับ ครับส่วน border pass เนี่ยจะเป็นหนังสือเดินทางสำหรับเข้าออกสำหรับคนที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่ติดกันชายแดนกับต่างประเทศนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็น border pass นะครับซึ่ง border pass เนี่ยจะออกได้ต่อเมื่อย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในจังหวัดไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับถึงจะมีคุณสมบัติที่จะทำ border pass ได้นะครับแล้ว border pass เนี่ยก็ใช้เหมือนกับพาสปอร์ตทุกประการนะครับแต่แต่ต่างกันก็คือต้องเป็นคนในจังหวัดนะครับแล้วก็สามารถจะทำพาสปอร์ตได้ต่างหากอีกด้วยนะครับซึ่งการใช้ border pass ข้ามแดนเนี่ยจะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกกับพื้นที่นะครับกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งมีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งเราก็มี border pass ฝั่งกัมพูชาก็มี border pass นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไปกลับทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ border pass นะครับเพราะว่าราคาถูกกว่าพาสปอร์ตเล่มละสองร้อยบาทครับก็อยู่
ทั้งนี้ boarding pass นะคะที่นายกพูดถึงนั้นก็เป็นบัตรผ่านขึ้นเครื่องบินหรือตั๋วเครื่องบินนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ